เซ็บเดิร์มมีผลกับสิวเรื้อรังหรือไม่ เซ็บเดิร์มคือภาวะภูมิแพ้อย่างหนึ่ง ซึ่งเกิดจากความผิดปกติของต่อมไขมัน ซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดสิวก็ได้ หรืออาจจะไม่ได้ทำให้เกิดสิวก็ได้ ส่วนสิวเรื้อรังอาจจะเกิดจากเซ็บเดิร์มก็ได้ หรืออาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นก็ได้ อาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ได้ อีกคำถามชอบถามกันมาว่า เป็นเซ็บเดิร์มแล้วติดไหม ฟันธงไม่ติดครับ คุณไม่ต้องกลัว มันเป็นภูมิแพ้ ยังไงก็ไม่ติด ยาบางตัวมีผลทำให้สิวกำเริบหรือเปล่าคำถามนี้ดีครับ ยาบางตัวอาจจะทำให้เซ็บเดิร์มกำเริบได้ ถ้ายาตัวนั้นมีฤทธิ์ในการระคายเคือง โดยเฉพาะไอ้พวกยาทาสิวทั้งหลายเนี่ยนะครับ บางคนคิดว่า เอ๊ะทำไมฉันซื้อยารักษาสิวยิ่งทาสิวยิ่งเห่อะ บางทีท่านอาจจะไม่รู้เลยว่าท่านเป็นเซ็บเดิร์มอยู่แล้วแล้วเลยเกิดสิว พอทาครีมทาสิวอะมันระคายเคืองใช่ไหมเซ็บเดิร์มมันไม่ค่อยชอบหรอกอะไรที่มันระคายเคืองผิวอะมันก็เลยทำให้สิวกำเริบได้ นี่คือคำตอบครับ เป็นเซ็บเดิร์ม อย่าพยายามหาครีมหรือยาทาที่ระคายเคืองผิวครับ